ครับ ครับเนาะสวัสดีครับวันนี้มาปลูกกล้วยครับเนาะได้ฝนตกมา ได้การฝนตกครับเนาะวันนี้ ก็มาปลูกกล้วยครับเนาะ อ่ะมาปลูกน้ำกันครับอยู่ไกลอยู่ไกล เป็นหน้าฝนพอดีเลย ได้การครับได้การฝน ตกมาให้ ครับเนาะ ฝนเทเข้ามาให้ครับเนาะ วันนี้ปลูกบัวไรครับวันนี้ปลูกน้อยๆเพราะมันวิธีปลูก ครับเนาะ ครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามกำลังใจผมนะกำลังใจครับเนาะ ครับเนาะ นี่ กำลังใจไปนี่ครับ ครับเนาะวันนี้ก็ปลูกได้การแล้ว อ่ะได้รับส้มได้จังหวัดได้ก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยครับเนาะ นี่ปลูกได้มากมายหลาย นี่ก็กระดาษ ใบตองกล้วย วันนี้หาขยันก่อนเนาะหาเงิน บ่มีเงินไปเสริม ได้ยูทูบ TikTok เฟซบุ๊กเนาะ กำลังใจด้วยครับเนาะ ไปอีกต้นนึงครับเนาะ อีกต้นนึงครับไปรับส้มกันครับ น้ำกันครับ <laughs> น้ำกันครับไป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  ไปไปนะ พี่น้องครับ รับส้มน้ำกัน ในผลมาแล้วก็ดีใจน้ำได้กันผลมา ปลูกกล้วยน้ำกันครับเนาะ ครับเนาะ มาครับ <laughs> ผมผล ครับเนาะ ไปครับน้ำกันครับ ครับเนาะ นี่ครับได้ผลมาแล้วก็ดีใจดีใจครับ ครับเนาะ ครับปลูกน้ำกัน โอ้น้ำ ตัว ครับเนาะ มากก็ดีใจ ไปก่อนครับ หาแล้ว เดี๋ยว เป็นมึงครับเนาะไปเอา เสียมมาก่อนครับพี่ ไอ้บ่ได้เสียมครับได้จกครับ ครับเนาะ ดู ระวังนี่แหละย่านสิเจ็บ ครับเนาะ ครับเนาะ ผมมาซาๆมันจบ เรียบร้อยครับ ฝากกดติดตามกำลังใจน้องกับคลิปนี้เด้อ ปลูกนุ่มอยู่ หาฝน นะครับปลูกไข่กับหลายต้นอยู่ ก็เลยปลูกไปปลูกมา เนาะ ใส่ก่อนเดี๋ยวมัน ครับเนาะ ก็มัน เหยียบน้ำครับพี่น้องเอ้ยปวดน้ำ น้ำพะเนานะ ครับเนาะ น้ำ เขาเลยโอ้ยอ่ะ โอ้ยนี่ครับปลูกตะไคร้ไว้อ่ะฝากคนติดตามกำลังใจนะมันนี่คลิปกำลังใจแล้วก็มาปลูก เสร็จแล้วก็ขอปลูกคนมาหลาย โอ้ย อยากจะนอนพี่น้องเอ้ยนี่ครับ น้ำหลายแล้ว นี่ครับน้ำเต็มเต็มครับผมครับน้ำหลายหลาย ผมว่าตัวผมหรอกครับเนาะนี่น้ำหลายๆครับคุณนะ น้ำหลายครับพี่น้องหลายครั้งแห้ง น้ำ นี่น้ำนี่ผมปลูกกล้วยครับ นี่น้ำมีน้ำหน่อย อ่ะสั้นครับฝากกดติดตามกำลังใจครับบ๊ายบายเจอกันไหมครับ